ลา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  ฮ่า ฮะ อะไรนะ
ฮะ เยี่ยม เออเฮ้ย
อืม ไง
ฮะ เจ๋ง แป๊บนะ ฉันแทน
เธอทำอะไรนะ
เออ ฮ่าได้ผลล่ะ เจ๋งเลย
ว้าว ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉัน
ขอบใจ โอ้ว้าว ดูนะ
ฮะ โอ้ตายแล้ว
อืมหืม <laughs> เรียบร้อย
สุดยอดเลย ฉันจำครั้งสุดท้ายที่ห้องสะอาดขนาดนี้ไม่ได้เลย
ไม่ใช่แค่นั้นนะ ดู
นี่เป็นวันโชคดีของฉันแน่ๆเลย ขอบใจมากนะ
อ๋อ
เอานะไม่เป็นไรหรอก
เออ โอ้ย
ไปไปไป
เหอ
ไงคะ
เธอมาสายนะ เห็นเวลาไหม
เอ่อ ขอโทษค่ะ
ไป ไปที่กระดาน
เอ่อฮะ
เหอ
อืม
ฮะ
เสร็จแล้ว
สมบูรณ์แบบ
เออแปลกแฮะ
ลาลาลา
อืมเออ
ลาลาลา
เออเดี๋ยวนะ อะไรนะ แต่ลิซ่าไม่ได้อืมอืม เออ
นี่ฮะ
เอออ่าเออ ไม่เลี้ยวเออ
ฮะ ฮะ
ฮะ
จ้าดา
ไม่จริงนะ เออ
<laughs> มันสนุกดีนะ ดูเขาสิ
เขาช่าง ช่างฮะ
ฮะ แน่นอน
อะไรนะ
ไว้เจอกันนะ บาย
โอ้ย ไม่มีทาง
โอ้ ไงนี่สำหรับเธอ
เออหวานมาก
อื
จูบ
ม
ฮะ
อืม
ไม่มีทาง
เออ เออ ฮะ
โอ
เออ้
ย เออไม่
เออ โอ้
นี่แน่ นี่แน่ ฮ่าจับได้แล้ว
ไม่
โอ้ย เออ
ไม่นะ
<laughs> จับได้แล้วเฮ้อฮะ ไม่นะ
อืม
เห็นเธอไหม
อ๋อ
ขอโทษค่ะ
อ่า
เออ ลูกปลอดภัย ทำไมถึงหนีไปล่ะ เข้าไปข้างใน เดี๋ยวนี้
มามา อืมลูกรัก
ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะ
บายฉันสนุกมากเลย
อ๋อ เออ
เอ๊ะ
ฮะ
ฮะ
เออ
อ่าฮ่า
ข้อมูลทีละนิดแล้วมันก็ได้ผล ตอนนี้ข้อมูลฉันสมบูรณ์แล้ว บ้านของเธอร้านค้าที่เธอไปซอยมืดๆที่เธอเดินผ่าน <laughs> เดี๋ยวก็ได้มาที่นี่แล้วที่รัก สำหรับหลบหนีสำหรับหลักฐานสำหรับปลอมตัว สำหรับการต่อต้าน ฉากอันไร้กาจเตรียมพร้อมแล้วฉันกำลังจะไปหาแล้ว <laughs> อืมอยู่นั่นไง
อ่า
ถึงเวลาแล้ว ไม่มีใครช่วยเธอได้แล้ว
รับไปเจ้าโง่อะไรอ่ะอยู่ไหน คิดไปเองเหรอเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ว้าวสวยจังเลย
นั่นเธอนี่นะโง่จัง
โดนัทบนกำแพง นี่คือศิลปะฉันเข้าใจได้ ถ่ายรูปฉันกับโดนัทหน่อยแชะฉันจะอัปเดตภาพโปรไฟล์
อ้อนวอนซะโอ้
อุ๊ยมีใครบางคนเปิดฝาท่อไว้
อ๋อยายนี่ยายฉันออกไปได้เชียวนะ
แบบนี้ดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อน ฉันเป็นคนดีจัง ไงเพื่อนรักเธอรู้ไหมมีคนไม่ได้ปิดฝาท่อแต่ฉันทำ
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ยืนอย่างสบายใจเลยเดี๋ยวเธอจะได้รู้เลย
โอ้โอ
โอ้อะไรเนี่ยอู้อู้เอาอู้เอามันออกไปเอามันออกไปอู้อู้ใครทำฉันเนี่ยมานี่เลยไอ้คนขี้ขลาดอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยช่วยด้วย
ดอกไม้ดอกไม้ของฉันฉันรดน้ำให้เธอ
ไหนเธออยู่ที่ไหนอ่าฉันเห็นเหยื่อแล้ว เออแล้วนั่นใครกัน
ไงเพื่อนบ้าน
ไงเพื่อนว่าไงเป็นยังไงบ้าง
อู้อู้อู้เอามันออกไปฉันติด อู้ โอ้ โอ้ย บ้าจริงเชียว ฉันต้องกลับเข้าไปแล้ว เฮ้อมาเลย โอ้หมาแย่หมาแย่โอ้ช่วยด้วย แล้วถ้าตรงนี้ล่ะ ไม่ไม่ ตรงนี้ล่ะ perfect ฉันอยู่ในตำแหน่งแล้ว มาอยู่ในอ้อมแขนของฉันซะยายโง่ มาแล้ว จับได้แล้ว โอ้ย ฉันไม่ต้องการไอ้นี่อยู่แล้ว จริงๆแล้วก็ไม่ต้องลากไปสินะ ฉันนี่เป็นคนร้ายที่ฉลาดจริงๆ <laughs> ลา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 เข้าไปซะ ฉันก็จะเข้าไปด้วยพร้อมเดินทาง ได้สักทีฉันไล่จับเธอมานานแล้วนะ ฮะ ทำอะไรสักอย่างกับเสียงท้องนั่นหน่อยสิฉันเกลียดเสียงนี้
ฉันหิวอ่ะ
ตอนนี้ไปแล้วทำให้มันหยุดร้องซะ
อืมโดนัท อะไร อ๋อรู้แล้วนายจะต้องชดใช้กับทุกสิ่ง ฉันอยากได้อีกตรงนั้นมีอาหารเยอะแยะไม่งั้นท้องจะร้องอีก
เอากินซะแต่เสียงเบาๆหน่อย
ได้ผล เออ
เยเพบ้าเป็นงั้นซะได้
กลิ้ง
กลิ้งไปเลยไป
เอ้ย เกิดอะไรขึ้น แผ่นดินไหวเหรอ ลิซ่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย
ไงที่รัก
นั้นห่อที่ห้าแล้วนะลิซ่า
และแล้ว Food Fashion Week ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ว้าว นั้นเธอเหรอ นางแบบเนี้ยนะ เธอได้ออกทีวีเหรอ
ใช่ ฉันไปเข้าคอร์สอบรมนางแบบมาน่ะ
ไม่มีทาง ฉันรู้แล้วว่าเกิดมาทำไมฉันอยากดูสวยบนแคทวอล์กบ้างจัง ขอบคุณค่ะขอบคุณ ฉันต้องทำให้ได้
ทีละคนสาวๆ แล้วนั่นอะไรอ่ะ
ที่นี้แหละที่ฉันต้องการ สวัสดีค่ะ นี่ค่าสมัคร
เอาล่ะได้เวลาเริ่มเรียนกันแล้ว
ความฝันของฉันจะเป็นจริงแล้ว ฉันจะได้เป็นนางแบบ
ไม่ได้นะระวังการโพสต์ของเธอด้วย
การวางท่าอะไรหรอคะ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ช่วยด้วย
โอ้ยชโยไปถ่ายรูปกัน
Bonjour สาวๆทั้งหลาย
เออ อะไรเนี่ย ฮะ
ไม้บอนไม้บอน
ว้าว
ฟิวดีนะ รับได้ทัน
ฉันควรจัดการกับเธอยังไงดีอ๋อ งดงามที่สุดอืม
ฝึกเดินบนแคทวอล์ก
ไงจะเพื่อนสาว
สวัสดีทุกคนนั่นอะไรอ่ะ
อุ๊ย <laughs>
ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
รอไม่ไหวแล้ว
ซีโอขอบคุณมากค่ะยินดีด้วยนะจ๊ะ นี่ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย
หืม ขอบคุณค่ะ ฉันได้เรียนรู้เยอะมากเลย คัดตัวครั้งแรกเลยนะเนี่ย ตื่นเต้นจัง
ไม่ผ่าน
ตาฉันแล้ว
ใช่เลย นี่แหละที่ฉันตามหา ฉันให้ผ่าน ยินดีต้อนรับสู่ทีมของเรานะ นี่ไงไปเปลี่ยนชุดซะ
นี่ นี่มันอะไรกัน
เธอดูน่ารักจังเลย <laughs> ชิ้นสุดท้าย เยี่ยมไปเลย หืม เช้าวันใหม่ได้เวลาตื่นแล้ว เอ๊ะ อะไรเนี่ย คิตตี้ ได้เรื่องแต่เช้าเลย โอเคถุงเท้าคู่สะอาด ค่อยดีขึ้นหน่อย อาหารเช้าพร้อมแล้ว คิตตี้ไม่ไม่ถอยไป หืม
เฮ้ยเพื่อน ได้เวลาไปทำงานแล้วนะ
วิ่งวิ่ง สูตรสูตรฉันอยู่ที่ไหน ไงสุดหล่อ นายดูแจ่มไปเลย อะไร อีกแล้วเหรอ คิตตี้นี่มันอะไร อย่าหนีนะ อ่า ถุงเท้าหายไปไหนหมด ไม่ใช่ขู่นั้นไม่ใช่อีก อะไรนะ ฉันแค่อยากไปทำงานเองอะ เอาละนะ ไม่เอาหน้า ฮะ อะไรล่ะเนี่ย พระเจ้าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉันด้วย เจ๋งขี่จักรยานเอาก็ได้ชีวิตดีๆที่ลงตัว อีกไกลแค่ไหนเนี่ย โอ้ย เยี่ยมไปเลยโอ้ย ฉันไม่ยอมแพ้หรอก โอ้ไม่คราวนี้หิมะเหรอเออโถ่เอ้ยหนาวจังเลยถ้าดวงอาทิตย์โผล่มาหน่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยขอทางหน่อยฉันมาแล้ว เอาละมาอบอุ่นกันหน่อย
โอ้ไม่นะ โอ้ยร้อนเหลือเกินขอลมเย็นๆหน่อยนะ โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ยเย็น ฮึบไว้ปั่นเรื่อยๆโอ้อะไรเนี่ยโอ้ย ขอร้องแล้วพระเจ้าปล่อยผมไปเถอะได้โปรด โอ้คนสวยโอ้ย นายทำสูทฉันเปื้อน
เออ ฉันมีไอเดียให้
ดูโง่เลยฉัน
<laughs> นายเห็นนั่นไหม
พวกเขาหัวเราะอะไรกันน่ะ หืม บางทีอาจจะเป็นถุงเท้าฉัน
ไม่ <laughs> ไม่ดูนั่นสิ
มันน่าขำเหรอฉันว่าฉันจะขำด้วยแล้วกัน โชคดีนะเจ้าพวกอวดดี
กำหนดส่งวันที่สิบหกนะ พอถึงเวลางานควรจะอยู่บนโต๊ะของฉันแล้วนะ
อืมได้เลยครับ
เข้าใจที่ฉันพูดไหม
เข้าใจครับ
ไปได้แล้ว
คอยดูก็แล้วกัน ฉันจะทำเพื่อตัวเอง ไม่หยุดเลย ตาอย่าเพิ่งหลับนะ ให้เสร็จสักที
อืม ดีมาก นี่กำไรที่นายทำให้กับบริษัท
ขอบคุณสำหรับโอกาสครับท่าน
นี่โบนัสของนาย
ว้าวขอบคุณครับ โอ้เยี่ยมเลยถึงเวลาซื้อชุดใหม่เข้าตู้สักที หืม
ฮะ
ทำไมทุกคนจ้องฉันแบบนั้นล่ะ เพราะถุงเท้าแน่เลย ไม่ฉันไม่น่ามาเลยเนี่ยโอ้โอ้
ฮูเร่
ไอ้คนคือลูกค้าคนที่หนึ่งร้อย
ยินดีด้วย คุณคือลูกค้าคนที่หนึ่งร้อย
นี่รางวัลของคุณ
ฮ
ฮีโร่ฮีโร่
ี โร่ฮีโร
ฮีโร่พอได้แล้วพอแล้วเดี๋ยวก่อน
่
ฮะ
หืม
อ่า
เออ หืม
เออ โอ้ไม่
โอ้
โอ้ใช่เลยนี่มันวันของฉันจริงๆ
เออ
วันที่ดียอดเยี่ยมจริงๆรอเดี๋ยวนะ โอ้ไม่นะ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ แมวนะ โอ้ขอบคุณพระเจ้า โอ้ โอ้ ไม่ไม่ไม่ หยุดเลยนะ
ฮ่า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 ข้าละชอบจริงๆ หืม เอาไป
โอ้ย โอ้ย โอ้พระเจ้าช่วยด้วย
โอ้ได้สิเจ้าขอเองนะฮ่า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 
เอาล่ะต้องรีบหน่อยแล้ว และ เรียบร้อย เยี่ยมเลย ทีนี้ดูซิว่าต้องทำยังไงบ้าง วาดเป็นเส้นตรง ฮะ ต่อไปก็เม้มปากไปมา อ๋อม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  ว้าว ฉันดูเป็นไงบ้างอืม ด้านไหนมาดูตู้เสื้อผ้ากันบ้าง อืมไหนดูซิโอ้ ฉันเลือกอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยละกัน ไปเลย ฮะ ฮ่า ฮึบ แล้วก็อีกครั้ง กดติดตาม ฉันจะต้องรีบทำวิดีโอแล้ว และ เยี่ยมเลย ใครวิ่งเก่งที่สุดกัน ฉันนี่ก็เจ๋งไม่เบาแฮะ ต่อไปก็คิวรองเท้าบูท เร็วเข้าเอ้ยเอ้ยต้องดึงขึ้นอีกนิดโอ้ ต่อไปก็อีกข้าง และไปได้ เออเอาละเรียบร้อยเฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปก็คู่นี้ ไซส์ฉันพอดีเลย อ่าต่อไปตาแกแล้ว เข้าไปเลย เอ้ย yes ไม่เหลวเลย ต่อไปก็ข้างนี้ อึ๊บเออ ดูตลกดีแฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเป็นเจ้าแม่แฟชั่นแล้วโอ้ ฮ่าฮ่า ดูซิว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ร็อก พังโอ้เจ้าหมีน้อยของฉัน ว่าไงล่ะเจ้าหนู เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมตั้งนานแล้ว
งั้นไปกันเลย
ทำท่าคลื่นกัน
จัดไปโอ้ ฮับฮับ
โอ้ <laughs> ฉันถ่ายวิดีโอไว้ดีกว่า
เราทำได้
นี่ <laughs>
แตะมือ เออ ไหนดูปฏิทินสิโอ้พระเจ้า วันนี้มีเรื่องต้องทำเยอะเลย เปลวไฟแห่งความรักของฉัน ฉันรักคุณมาก ได้เวลาแต่งหน้าเตรียมตัวให้พร้อมพับแต่งหน้า หาทำไมพังแบบนี้ล่ะ ช่างเหอะ หา โอเคฉันจะออกไปร้านและซื้อของมาแทน ไม่เอาหน้าอยู่ไหนเนี่ยเจอแล้ว เอาล่ะลิปสติกกับดินสอ รีบไปรีบกลับดีกว่า โอ้ต้องซื้ออะไรบ้างนะอ่ะฮะ ลดราคาเหรอโอ้เอาล่ะฉันต้องใช้ทุกอย่างเลย อันนี้ อันนี้ด้วย ฉันชอบของลดราคา เยี่ยมมากฉันเป็นผู้หญิงที่ดีจริงๆเดี๋ยวอะไรนะ ฉันอยากได้อยากได้อยากได้ อยากได้อันนี้กับอันนี้อยากได้ทุกอย่างเลย ห้องลองอยู่ไหนน่ะ นี่มันเจ๋งจริงๆ
อืม
เฮ้อฉันไม่ชอบสักตัวเลยได้เวลาไปแล้ว เออเออไปแล้วนะ ไปต่อ
อืมเอ้ยหลับสนิทดีจริงๆเลย เสร็จแล้ว ต่อด้วย ไม่เอาหน้าอืม อืมอืม อืมโอ้เอ้ยอืม เออไม่เอาหน้า เฮ้ย อืมฮึมฮึม โจทย์หน่อยสิ อืมมีดโกนกับยาสีฟัน อืมฮึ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 ม อืม อ่าฮะ ได้แล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย เอาล่ะไปแผนกต่อไป โอ้ เสื้อยืดสวยดีนี่นะ
ในที่สุดก็ถึงบ้านสักที
ตัดและเล็ม เยี่ยม อือหือ ฮัดทุย ฮัดทุย ฮัด
การทำเล็บที่คู่ควรกับราชา อืมวิ่งไปเลย
ถึงเวลาทำเล็บแล้ว เล็บเท้าด้วย โอ้สีอะไรเนี่ย นี่มันแสดงความเป็นตัวฉันสุดๆเลย สวยมาก เป็นการทำเล็บที่เจ๋งจริงๆ โอ้แช่อ่างดีจริงๆ ผ่อนคลาย
ไปเลยไปเลย วิ่ง วิ่ง เอาล่ะ ออกแล้วนะ
ยังเตรียมตัวไม่เสร็จเลย
อืม เธออยู่ไหนเนี่ย
สวยจริงๆ จุ๊บ
เธอเธออยู่ไหนเนี่ยโถ่เอ้ย
แหม ฉันแทบไม่เคยสายเลยนะ ฉันชอบวันเอื่อยๆแบบนี้
เออสนุกจังเลย เจ๋งเลย
ขอบคุณที่พาผมมานะ
ดูสิดูเล่นกับเด็กคนอื่นได้ด้วย
เจ๋งเลย
บายจ้ะลูกรัก
บ๊ายบาย mommy daddy ถึงเวลาสนุกแล้ว
โยนมาทางนี้ yes
สดชื่นกันหน่อย
อ้า
เออ
อะไรน่ะ
อะไรนะ
หวังว่าเธอจะชอบดำน้ำนะ
ดูสิ ตอนนี้ฉันกำลังลอยไปที่
เอาที่ระวังไป
อ้า ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาแล้ว
อ่า
ไม่เป็นไรนะเด็กน้อย ไม่เป็นไรแล้ว ไหวไหม
ค่ะ
อือฮะฉันมีไอเดียดีๆแล้ว <laughs> ดูฉันสิ ฉันกำลังบินดาดา
ว้าว สูงจัง
หาเราต้องช่วยเขา
เออฮะ อืมไปกันเลย
ไปกันเลย
อืม เธอเห็นเขาไหม ไปไหนแล้วน่ะ
<laughs> โดนแกล้งแล้ว
เออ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 
ดูสิ เขาอยู่นั่น ฮึมอย่างน้อยเขาก็ไม่เป็นไร ฉันเหนื่อยจัง
เหนื่อยมากเลย
อ่าฉันมีแผนแล้ว <laughs> เรียบร้อย ต้องเยอะกว่านี้อีก เยอะกว่านี้ คนนั้นไม่ทันสังเกตเลยเยี่ยม
ทำงี้ได้ไหมเอาแบบนี้เหรอ
หนึ่ง สอง สาม และสี่ <laughs> แกล้งได้ดีเลยเรา
ต้องจัดการความวุ่นวายนี้แล้ว กลับบ้านซะกบน้อย
เอ้ย
แล้วอันนี้ล่ะ
โดนซะ นี่แน่ เจอนี่ นี่แน่ อ้าวอ้าวอ้าว
พอได้แล้ว
โอ้ย
หยุด
หยุด ไปเล่นตรงนู้นไป
ขอโทษ
เออ
เออ
เหนื่อยจังขอพักสักหน่อยนะ
เหนื่อยจังเลยอ่ะ ได้สิ เอาเลย
ไม่ต้องห่วง ผมจะปกป้องคนจากดวงอาทิตย์เอง
ทำอะไรอยู่เลยลูกรัก
ทำอะไรอยู่ลูกรัก ดูสิ lifeguard หลับ
ฮะ
หา
อยู่
ไร้ความรับผิดชอบจริงๆเลย
ไร้ความรับผิดชอบเราต้องร้องเรียน
ไม่แฟร์เลย